นะครับผมจะบอกว่า ความดีนะครับที่เราทำนะครับมันไม่มีวันหมดอายุนะครับทำไว้แล้วมันก็จะติดตัวเราจนตายครับผมขอบพระคุณครับ
เป็นคำพูดจากหัวใจของโกเด๊ะ พรัญชัยครับที่หวังว่าทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้น่าจะเกิดแรงบันดาลใจดีๆในชีวิตได้มากขึ้นนะครับวันนี้ผมดีเจนัท คลังทรัพย์มีโอกาสได้ติดตามโกเด๊ะ พรัญชัยครับมาร่วมพิธีการเปิดหอผู้ป่วยสูตินรีเวชกรรมรวมถึงหอผู้ป่วยพิเศษแล้วก็ยังมีการเปิดคลินิกโรคปอด 3 จุดในวันเดียวกันเลยครับได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีมากๆจากทางเจ้าบ้านแพทย์หญิงสุภลักษณ์ละอองเพชรผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุ่งสงและบุคลากรทุกท่านซึ่งวันนี้ทางโรงพยาบาลทุ่งสงเองก็ยังได้รับเกียรติจากทางโกวาคุณวรศักดิ์อดิเทพวรพันธ์คุณเยาวมาศเลิศวนวัฒนาและคุณคมกริตโอวรารินพร้อมด้วยสักขีพยานและแขกผู้มีเกียรติอีกหลายท่านครับไม่ว่าจะเป็นคุณสุธรรมจริตงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชเขต 6 พร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมพรนิติพักผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความชื่นใจทั้งผู้ให้และผู้รับในวันนี้ลงมือทำคือคำตอบแล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆในครั้งหน้าสวัสดีครับ